สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่และ FC ทุกท่านนะครับอีกทั้งแผงจรยุทธ์ทั่วประเทศไทยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับรายการแบ่งปันพระแท้และความรู้นะครับทุกวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเข้ามาแล้ว กด Like กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้เราก็ ผมมีพระชัยไพรีนะครับพระชัยไพรีพินาศนะครับวัดบวรนะครับ จะมาแบ่งปันความรู้ให้ท่านนะครับนะฮะเรามาชมกันเลยครับว่า พระชัยไพรีวัดบวรเนี่ยเราจะดูเก๊แท้เนี่ยดูให้รู้ว่าเก๊ว่าแท้เนี่ยดูอย่างไรเห็นไหมครับ เราจะดูอย่างไรให้รู้ว่าเก๊ว่าแท้ หยิบขึ้นมาปั๊บเนี่ยบางทีเห็นสีเข้มๆเนี่ยนะครับบางคนอาจจะคิดว่าไม่แท้นะครับเพราะว่าเคยเห็นแต่สีเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ย พระเครื่องที่ผมเคยบอกนะครับพระเครื่องเนี่ย พระหล่อโบราณเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อเหลืองเขียวหรือทองผสมเนื้อผสมโลหะผสมเนี่ยเขาจะ เข้มได้นะครับน้ำตาลได้เหลืองได้นะครับนะน้ำตาลได้เหลืองได้อมแดงได้ออกจำปาได้อยู่ที่การเก็บอยู่ที่การรักษานะครับอยู่ที่การเก็บและการรักษา พระชัยไพรีตอนนี้ที่ผมนำขึ้นมาให้ดูเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยมีเก๊เยอะเลยนะครับเก๊เยอะเลย เก๊เนี่ยสีเหลืองๆผิวดีผิวดีกว่าพระแท้ผมอีกนะพระไม่แท้เนี่ยผิวออกเหลืองเลยนะครับสวยนะครับแต่ว่าเขาจะเล็กกว่านิดนึงและเขาเป็นพระฉีดไม่ใช่พระหล่อนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกพระฉีดพระหล่อให้ได้นะครับ พระชัยไพรีพินาศวัดบวรนะครับองค์นี้นะ องค์นี้ดู ข้างหน้าดูหุ่นก่อนเลยนะครับหยิบขึ้นมาเนี่ยท่านดูนะพระชัยไพรีส่วนมากเลยเนี่ยตาเนี่ยจะลึก นะครับ ตาเนี่ยจะเขาจะต้องลึกๆนะครับถ้าส่วนมากแท้เนี่ยเบ้าตาจะลึกนะฮะหุ่นเทียนจะลึกแต่ถ้าตื้นมีไหมก็เป็นไปได้นะครับตื้นมีไหมเป็นไปได้นะฮะดูบัวถ้าแรกเราจะดูพระแท้เนี่ยเราต้อง ดูหน้าก่อนตาลึกๆจมูกโด่งๆบัวคม บัวเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าเป็นพระแท้เนี่ย ส่วนมากบัวจะติดคม เห็นไหมครับ บัวเนี่ยจะคมพระชัยไพรีวัดบวรองค์นี้นะครับเป็นเนื้อโซนน้ำตาลผิวน้ำตาลเนื่องจากว่าเขาเรียกว่าผิวมันเทศผิวจัดพระผิวจัดหรือผิวมันเทศเนี่ยคำว่ามันเทศเนี่ย คือเขาเหมือนมันต้มเนี่ยมันจะออกน้ำตาลถูกไหม ที่เซียนพระเขาเรียกว่าผิวมันเทศนี่เนื่องจากว่าพระองค์นั้นจะออกน้ำตาลมีเปลือกหนา นะครับมีเปลือกหนาเนื่องจากว่าออกน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลหนา แต่พอเราดูพลิกก้นปั๊บอันนี้เหลืองแล้ว อันนี้ออกเหลืองเขียวแล้ว อันนี้ทำให้เราดูรู้ว่าแท้ดูง่ายเนื่องจากว่า ข้างล่างเนี่ยเหลืองเขียว เหลืองเขียวนี่ก็เข้าสูตรเขาเพราะว่าพระเขาเนี่ยเหลืองเขียวถูกไหมฮะพระชัยไพรีพินาศวัดบวรเนี่ยเขาเป็นเนื้อโลหะทองผสมเพราะฉะนั้นต้องเนื้อออกโซนเหลืองเขียว นะครับ โซนเหลืองเขียวนี่นะฮะเหลืองเขียวแล้วตะไบเนี่ยเขาตะไบแบบนี้นะครับตะไบแบบนี้แล้วตรงกลางส่วนมากจะ นูนๆนิดๆนะเวลาตะไบเนี่ย ตรงกลางองค์พระเนี่ยส่วนมากก็จะมีเนื้อช่วงเนี้ยจะสูงกว่าช่วงอื่นนิดๆนะส่วนมากจะ ตะไบตรงเนี้ยอุ้มๆนิดนึงสโลปไปหน่อยๆ แต่ว่า ก็ไม่ทุกองค์ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเท่ากันก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ข้อยุติเพราะฉะนั้นเราก็ดูรวมๆการดูรวมๆเนี่ยท่านต้องดู 1มีการประกบหุ่นเทียนนะครับนะมีการประกบหุ่นเทียนมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับมีบล็อกหน้าบล็อกหลัง นี่นะฮะ เนื่องจากองค์นี้ สีออกมันเทศก็อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าพระเขาผิวเข้มแต่ผมอยากให้ท่านดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผิวมันเทศเนี่ย พระกิ่งมีเยอะเลย พระกิ่งไพลีเนี่ยผมซื้อได้ฟุกซื้อได้ถูกบ่อยมากในเมื่อประมาณสัก20กว่าปีก่อนนะ20กว่าปีก่อนเนี่ยพระชัยผิวแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นพระกิ่งพระชัยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระกิ่งพระชัยเนี่ยซื้อได้ถูกเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไม่รู้นะครับ เหมือนโฟกัสไม่ค่อยดีนะ
เอาชาเขียวไหม
เปลี่ยนฉากก่อนนะครับขออภัย
อ่า
เปลี่ยนฉากก่อน
คอนเน็กด้วยแล้ว
พระเล็กด้วยนะ
แห่ป่ะ
นี่นะครับดีขึ้น นี่นะครับ เนื่องจากว่าพระชัยผิวเนี่ยผิวมันเทศเนี่ยเมื่อก่อนผมซื้อได้ถูกแล้วก็บ่อยฟุกได้บ่อยเนื่องจากว่าพระกิ่งเนี่ยพอเขาเห็นดำๆแบบเนี้ย เขาจะไม่ค่อยซื้อกันแล้วไม่พิถีพิถันในการดูเพราะว่าเขาจะเอาแบบว่าเหลืองเหลืองเขียวลักษณะออกเหลืองผิวไฟ เพราะคนจะจดจำแต่ว่าพระชัยไพลีเนี่ยต้องออกน้ำทองเพราะฉะนั้นการที่หาพระชัยไพลีผิวจัดแบบเนี้ยซื้อได้ถูกเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นพระกิ่งพระชัยนะครับเวลาผมเจอสมัยก่อน20กว่าปีก่อนนี่ หยิบขึ้นมาเห็นออกน้ำตาลแบบนี้นะผมพลิกก้นดูแบบเนี้ย นะ ผมก็ซื้อได้แล้วแทบจะไม่ต้องดูพระเลยเนื่องจากว่า พระสมัยก่อนเนี่ยเวลาเก๊เนี่ยเขาก็เก๊ผิวเหลืองเก๊เพื่อให้เหมือนน้ำทอง พอไปเจอผิวพันมันเทศพลิกก้นมาเหลืองแบบเนี้ยเนี่ยแท้ดูง่ายเลยแทบไม่ต้องส่องด้วยซ้ำแต่เราต้องส่องเนื่องจากว่าเราต้องไล่ความแท้แบบละเอียดเพราะเราเป็นผู้ซื้อ แล้วก็ไปซื้อแบบว่า เอามาออกต่อให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นพระเราต้องแท้ 100% นะครับพระองค์นี้นะต้องดูความลึกความคมลึกดูตะเข็บข้างมีตะเข็บ ดูให้เป็นพระหล่อโบราณนะครับพระหล่อโบราณนะฮะพระหล่อโบราณพระหล่อโบราณเป็นยังไงก็ต้องมีคราบเบ้านะครับมีดินเบ้าบ้างนะครับบางทีก็มีติดอยู่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆ นะครับ มีติดอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับคราบเบ้าเนี่ยนะคราบเบ้ายังมีติดปะปลายเห็นไหมครับและบัวเขาเนี่ยคมขนาดบัวเขาเนี่ยเห็นไหมฮะสวยคมเป็นใบ ไม่เบลอไม่บวมจมูกเขาโด่งเป็นแท่งเบ้าตาลึกส่วนมากเก๊เนี่ยจะเล็กๆแล้วก็ต้อๆนะครับเล็กๆต้อๆแล้วก็เหมือนจะก้มๆชะโงกหน้าลงมาด้วย นะครับชะโงกหน้าลงมานิดหนึ่งพระเล็กนะแต่ว่า เก๊เนี่ยพระเขาเล็กแล้วก็เขาเป็นฉีดเพราะฉะนั้นคุณต้องดูพระหล่อพระหล่อต้องมีตะไบมีเก็บตะไบมีแต่งนะครับ มีตะเข็บ ตะเข็บนี่ก็ต้องเป็นตะเข็บที่ว่าถอดเทียนแล้วก็ประกบนะไม่ใช่ตะเข็บของเก๊เก๊ก็มีตะเข็บแต่ตะเข็บเขากับเก๊กับแท้เขาไม่เหมือนกันคนละอย่างนะครับร่องรอยการหล่อการเลอะการเหนอะเห็นไหมฮะมีหลุมมีโพรงบ้างนะครับเนื่องจากว่าแท้พระแท้เนี่ยมันต้องมีหลุมมีโพรง มีรูนิดๆหน่อยๆเนื่องจากว่าโลหะเวลาเขาเทแล้วไม่เต็มพอไม่เต็มแล้วมันจะมีหลุมมีโพรงเล็กๆน้อยๆมีนิดๆหน่อยๆต้องมีแต่ถ้าเก๊เนี่ยจะตันไปทั้งองค์เลยผิวเหมือนผิวส้มอะนะผิวเหี่ยวๆนิดๆเหมือนผิวส้มนะ แล้วก็ตึงไปทั้งองค์เลยนะครับก็เรียกว่า เหี่ยวไปทั้งองค์เลยไม่มีรูไม่มีโพรงอะไรเลยอันนั้นแหละเขาเรียกว่าไม่แท้เป็นพระฉีดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพระหล่อโบราณและตะไบเห็นไหมครับ ตะไบข้างในเป็นเนื้อเหลืองเขียวนะเหลืองเขียวพระชัยไพลีนะครับดูให้ดีนะครับดูให้เป็นพระหล่อดูตาลึกๆจมูกโด่งๆนะครับนะดูตะเข็บ นะฮะดูตะไบตามดเห็ดไฟกรวดทรายเล็กๆฝังอยู่ตามองค์นิดหน่อยนะครับแต่ว่าแบบธรรมชาตินะ เพราะเดี๋ยวนี้พระเก๊ก็เริ่มจะใส่แล้วนะครับเริ่มจะใส่เม็ดกรวดเม็ดทรายแล้วเริ่มมีแล้วเริ่มทำแล้ว เพราะฉะนั้นการดูพระต้องดูรวมๆนะครับ ดูให้เป็น พระหล่อโบราณที่ยุคเก่าเราต้องดูธรรมชาติด้วยดูผิวจัดนะครับ ดูร่องรอยตะไบความเก่าสนิมทองเหลืองพวกนี้ต้องดูหมดนะต้องดู เราต้องมีความละเอียดในการพิจารณานะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับพระชัยไพลีนะครับหวังว่าท่านคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ